สวัสดีครับทุกคน วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสครับผม พามาดูควานช้างตัวเล็กครับ ควานช้างตัวเล็กตัวน้อยควานช้างฝึกหัด เดี๋ยวไปดูน้องใกล้ๆกันครับนี่ครับควานช้างโอ้โหทำไมตัวเล็กจังเลย ไหนโชว์ตะขอดิโชว์ตะขอหน่อย ฮึชอาวุธคู่กายนะครับนี่ ลูกศิษย์ของพ่อใหญ่แหลมนะครับพ่อใหญ่แหลม นี่ครับไหนขี่ขี่เชือกไหนชี้ดิ โอ้เชือกนี้เหรอจันทิพย์ ขี่คุณพี่จันทิพย์ด้วย อ้าวเป็นพี่ พี่ฝ้ายขี่ไหมเหรอ พี่ฝ้ายขี่ตัวเล็กเปล่า พี่ฝ้ายขี่น้องเมย์ด้วย เออ
นะ ไปมาขึ้นเลย
เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปแล้ว โอ้ เตรียมตัวขึ้นแล้ว นี่ครับควาน โอ้มีสวัสดีด้วย ขึ้นถึงไหมนั่น โอ้โหปีน กระโดด <laughs> โอ้ ฝึกตั้งแต่เล็กอย่างนี้นะครับการเป็นควานนะครับ ฝึกตั้งแต่เล็กๆเลย ต้องฝึกเอาไว้ฮะ ช้างในครอบครัวคนในครอบครัวต้องจับได้ทุกคน เวลา คนหนึ่งไม่อยู่ก็มีสำรอง ช่วยๆกันครับ ทีนี้เขาเลี้ยงช้างเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติคนหนึ่งในครอบครัวนะฮะ ต้องสามารถจับจับได้ทุกคนนะครับ ไปแล้วไปแล้วกระดิกขาไปเลยกระดิกขาไปเลย ครับไปแล้วครับ ไปทำการแสดงครับ ไปแล้วฮะ ควานตัวเล็ก โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นครับไปทางนู้นแล้ว เด็กชายฟอร์มฮะเด็กชายฟอร์มเด็กชายฟอร์ม ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ